มาเลยครับพี่น้องเอฟซี พาพี่น้องเอฟซีมาทอดหมูอีกแล้วค่ะ ครัวเล็กๆนี่ค่ะ ครัวน้อยๆนะคะ ครัวแตกๆนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย หมูเด้อพี่น้อง ผมคนกันก่อนพี่น้อง จะสั่นๆนะพี่น้องเอ้ย ใช้มือข้างเดียว มาเด้อพี่น้อง ไปเทศทำข้าวกันค่ะพี่น้อง ทอดหมูกันค่ะพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเอฟซี หมูทอดก็เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้องเอฟซี อยู่ในประเทศต่างประเทศนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะพี่น้อง อันนี้คือหมูทอดครับพี่น้อง หมูทอดเกลือ มีเท่านี้พี่น้องดู ทอดเยอะก็ทานไม่หมดพี่น้อง ทอดชิ้นใหญ่ๆ ที่ได้มาผ่าเป็นเหมือนหมูแดดเดียว แล้วก็เป็นแผ่นด้วยนะคะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องประเทศต่างประเทศทานข้าวด้วยกันนะคะ หมูทอดค่ะ ก็พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้ว ถ้าตอบช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บางทีทำงานแล้วก็จะกลับไปแน่นอนนะคะพี่น้อง ขอให้พี่น้องประเทศต่างประเทศสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย